ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่แก้มไปเดินงาน Cactus and Succulent นะคะ Festival ครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าชั้นห้านั่นเองนะคะ จริงๆวันนี้มีอีกวันนะ อันนี้คือถ่ายวันอาทิตย์นะคะ อยากไปเดินอีกอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีเงินแล้วก็มีเวลาไหม <laughs> จริงๆอยากมีอยากไปอีกนะคะ แล้วก็วันนี้แก้มก็จะมาให้ดูว่าเมื่อวานนี้เราได้อะไรไปบ้างนะคะ ของสวยๆงามๆเลยนะคะ ไปดูค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนที่เมื่อวานซื้อมาได้แบบเยอะเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูทีละถุงกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ข้าง พวกต้นไม้แก้มเองนะคะ เรามาอยู่ตรงมุมนี้นะคะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้มได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเอากล่องแรก นี่ อันนี้เขาใส่แบบ เขาใส่แบบกล่องมาให้นะคะ ร้านนี้ แก้มขอแบบ เอาขึ้นมาก่อน อยู่มุมมืดหน่อยนะคะ เลือกมุมแบบว่า เยอะมากอะ ประมาณห้าร้านค่ะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ห้าร้าน มาอันแรกของเรานะคะ นี่เดี๋ยวแก้มขอบอกก่อนว่า เอ่อ ไม่ค่อยได้น้องหนามเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่บ้านมีน้องหนามเยอะแล้ว พวกแมม พวกหนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะแล้ว ก็เลยเลือกอันที่ตัวเองยังไม่มี ก็จะเป็นแนวพวก แนวพวกฮาโวเทีย พวกเอ่อ กุหลาบหินอะไรอย่างงี้มากกว่า เนาะ โอ้โห อันแรกเดี๋ยวแก้มให้ดูนะ ร้านนี้จะเป็นฮาโวเทีย นี่ ว้ายทุกคน ยังไม่มีฮาโวเทียด่างไง ก็เลยต้องซื้อ จริงๆอยากได้เยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้มีแต่ของสวยๆอะทุกคน เหมือนแบบ ไม่ต้องไปตามหาปกติไปตามหาหน้าเฟซเนาะ แล้วก็แบบว่า เออ ไปตามหาหน้าเฟซอะค่ะ อู้ไปตามหาหน้าเฟซ แล้วก็ต้องซื้อทีละร้าน แล้วก็เสียค่าส่งอะไรเงี้ย แต่นี้เราไปเราเดินตามหาเราจะได้สิ่งที่เราตามหาเลย ชอบมากๆ มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โหย อุ้ยทุกคนดู ต้นแรกเลยค่ะ น้องฮาโวเทีย นี่ สวยไหม ฮาโวเทียเขียวๆเลยแบบนี้เลยค่ะ แล้วคือน้องเป็นกอยักษ์มากๆนะคะ เราก็จะแบบเออมาขยายด้วยแหละ แล้วก็ชอบแนวกอๆด้วย สวย แล้วก็อีกอันนึงคือก็เป็นฮาโวเทียเหมือนกัน แต่ว่าเป็น ฮาโวเทียด่างค่ะทุกคน เห็นไหม นี่ฮาโวเทียด่างของแก้มพอดี ตอนแรกก็มีอยู่แต่ว่าขายออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็มาเก็บสะสมใหม่ดูดิ นะคะ น้องฮาโวเทียด่างค่ะ เนาะ ร้านนี้ได้ไปสามกระถางค่ะ เป็นฮาโวเทียล้วนๆเลย เพราะว่าคราวที่แล้วแบ่งของตัวเองออกไปหมดเลย กะว่าตอนแรก ตอนแรกว่าจะไม่มีฮาโวเทียอีก แต่ว่า มันต้องมีแล้วล่ะ ของต้องมี มันแดดแรงไปเนาะทุกคนเนาะ ของ ข ของต้องมี นะคะ ไปร้านที่สองค่ะ ไปร้านที่สอง โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง กรี๊ดร้านที่สองเขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะ อืม ราคาที่เราซื้อก็ไม่แรงมาก เอ่อ ร้อยนิดๆ ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กระถางอะไรก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบบาท หกสิบบาท แปดสิบบาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ร้านนี้ชอบ มากๆเลย มีเงินน้อยก็เลยเลือกมาหนึ่งต้นนะคะ เลือกมาหนึ่งต้น เย้ แล้วเราก็จะได้เจอ น้องแมม น้องแมม นะคะ แมมตัวนี้จริงๆแก้มมีแล้ว แต่ว่า คือแก้มก็อยากมีอีก เพราะว่าอยากเอามาขยายด้วย แล้วก็ ชอบน้องเขา อยู่บ้านมีแค่ต้นเดียวเองค่ะทุกคน ลูกค้าถามหาเยอะมาก ต้นนี้ก็เลย เดี๋ยวเราจะต้องหามาขยายพันธุ์แล้วแหละ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยได้ต้นนี้มานะคะ ต้นนี้ก็ฮิตค่ะ อุ๊ย นี่ นี่เลยค่ะ ทุกคนเดานะคะ ทุกคนมีหรือยังนะคะ อันนี้เป็นแมมลูกกอล์ฟค่ะทุกคน แมมลูกกอล์ฟ นี่น่ารักไหม หนึ่งกระถางนี้นะ โอ้โห มีลูกเยอะแยะเลย อยู่ในกระถางประมาณ อ่า สี่นิ้วค่ะ เห็นไหม นี่ น่ารัก นี่ทุกคนดูน่ารักนะคะ เอาวางไว้ตรงไหนจะเห็นกัน เนี่ยค่ะ นี่ แมมลูกกอล์ฟ จริงๆที่บ้านมีแล้ว แต่ว่ามีแบบว่า เอ่อ มีนิดเดียว ซึ่งน้องก็โตช้าแหละ ก็เลย <laughs> ก็เลยหามาอีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่บ้านก็มีประมาณแค่นี้เองนะคะ น่ารักไหมแมมลูกกอล์ฟ จริงๆมีแมมอันอื่นอีกเยอะมากเลย แต่ว่าแก้มก็มีแมมเยอะแล้ว นะคะ อ่ะ อุ๊ย ร้านต่อไปค่ะทุกคน ร้านนี้ก็ชอบมากๆ เสื้อแนวได้มาเยอะเลยนะคะ นี่ เยอะมาก ร้านนี้ได้มาเยอะมาก ได้ประมาณ หกเจ็ด กระถางนะคะ เดี๋ยวแก้มขอ เอาอันนี้ออกก่อน ร้านนี้หกกระถางนะคะทุกคน โอ้โห แบบว่า ชอบมาก อือหือ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่แก้มยังไม่มีนะ แก้มก็จะ ซื้อมาเลี้ยงค่ะทุกคน อันนี้คือตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะซื้อที่ หาตาม Facebook หาตามเพจ หาตามกลุ่มนะคะ ทุกคนราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะ พอมาเจอร้านนี้นะคะ เขาก็เซลล์อยู่พอดี แล้วก็ มีนิดเดียว แล้วก็คือใส่กระถางเลย ชาแนลทุกคน เห็นไหมคะ เป็นฮาโวเทียเหมือนกัน ฮาโวเทียรูปหัวใจ ทุกคนฮาโวเทียรูปหัวใจค่ะ ฮาโวเทียรูปหัวใจ ว้า ว้า นะคะ ซึ่งร้านอื่นเขาเหมือน คือ คือเหมือนนำเข้ามา แล้วก็ถอดรากขายกันอะไรเงี้ย แต่ว่าร้านเนี้ย แก้มเจอที่เขาแบบเลี้ยงใส่ในกระถางให้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาปลูกเท่าไหร่ ถ้าร้านไหนใส่กระถางเราก็จะแบบว่าซื้อเป็นพิเศษ นี่ เพราะฉะนั้นร้านแก้มเวลาขายแก้มก็จะแบบส่งทั้งกระถาง เนี่ยทุกคนน่ารักเนาะ นี่ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูอีกทีนึงว่าแบบชัดไหมอะ ทำไมต้องมาชัดที่หน้าเราด้วยอะ <laughs> นะคะ เป็นฮาโวเทียรูปหัวใจ น่ารักอะ ได้มาสองกระถางนะคะ อุ๊ย อยากซื้อเยอะมาก เต็มเลยในนั้น เต็มแบบ นี่อันนี้ก็ฮาโวเทียค่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าแก้มสะสมมาทุกสายพันธุ์แล้ว เหลือฮาโวเทีย ฮาโวเทียนี่คือ อ่า ส่วนใหญ่มีแล้วก็ตัวเล็กๆ ลูกค้าก็จะมาอ้อน แล้วก็มาขอซื้อไป แล้วก็แบ่งไปจนหมด ของตัวเองก็จะเหลือแบบต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ย แก้มเก็บสะสมอยู่แล้ว น้องน่ารักดี แล้วก็มาเจอฮาโวเทียนี่คืออันนี้เลย นี่ทุกคนดูแก้มได้มาแล้วคือแบบน้องเขาติดดอกด้วย แล้วก็แบบเนี่ยดูมีโรคมีราก คือเลี้ยงใส่กระถางอ่ะ เหมือนเลี้ยงนานแล้วนะคะ ร้านอื่นมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้นะคะทุกคน แต่ว่าคือถอดรากเราต้องมา มาเลี้ยงเองอ่ะ มาใส่กระถางนู่นนี่นั่นเอง แต่อันนี้คือพี่เขาเลี้ยงนานแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าร้านนี้น่าจะเป็นเหมาฮาโวเทียมา อ่า แบบ แบบละหนึ่งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ๊ย สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ว่าเราได้อะไรบ้าง ร้านนี้เป็นฮาโวเทียแหละ คิดว่านะคะ ร้านนี้เราได้ไป อุ๊ย ทุกคนน่ารัก เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอแกะทุกอันก่อน เลือกมุมนี้เพราะว่าเป็นมุมต้นไม้แล้วก็ <laughs> อยากอินมาก อยากอินอยู่ในสวนต้นไม้อะไรเงี้ย อืม แต่ว่าอาจจะมืดหน่อยนะคะ เชม โอ้ย ก็ยังเป็น เอ่อ หัวใจอยู่ ฮาโวเทียหัวใจ สวยมาก ก็ยังเป็นฮาโวเทียหัวใจนะคะ เดี๋ยวดูร้านนี้สองสี่หกแปด ร้านนี้ได้มาสิบต้น ซึ่งเป็นราคาตะมุตะมิมากนะคะ ซึ่งเป็นราคาตะมุตะมิจ้า โอ้โห นะคะ ทุกคนสวยสวยสวย อ่ะ ร้านนี้เราจะได้นะคะ น้องฮาโวเทียหัวใจ อุ๊ย นะคะ น้องฮาโวเทียรูปหัวใจ สามกระถางเลยนะคะ ชอบมาก คือที่ได้ต้นนี้หลายกระถางเพราะว่าตั้งใจหาซื้อต้นนี้ค่ะ แต่ว่ามันแบบ เนาะมันยังรู้สึกว่ามีค่าส่งค่าอะไรแล้วคือร้านนั้นแก้มอยากจะได้แบบหลายๆแบบหลายๆต้นที่เราอยากสะสมแต่ว่าบางร้านคือมีแค่ต้นเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซื้อนะคะอดทนแล้วก็ร้านนี้เราได้ฮาโบเทียต้นนี้มาด้วยค่ะ นี่ น้องเขาก็จะเป็นอันนี้นะเป็นแบบใบเขาไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะคะสวยนะคะทุกคนนี่แก้มก็ไม่รู้ว่าจะแพนกล้องยังไงให้ทุกคนเห็น อย่างนี้ปะมาหน้าเรานะคะ ต่อไปก็ยังเป็นฮาโบเทียอยู่ค่ะร้านนี้อืมร้านนี้เขามีฮาโบเทียหลากหลายแบบทุกคนดูอันนี้ก็สวยสวยมากๆเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนนี่ อีกสองต้นแล้วก็ต้นนี้ก็ฮาโบเทียสีเขียวอ่อนเหมือนกันแต่ว่าลายไม่เหมือนกัน เนี่ย คืออันนี้ก็ยังไม่เก่งเรื่องฮาโบเทียแต่ว่าเราชอบน้องเขาสวยมากๆก็ได้มาอีกหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นอันนี้เห็นบ่อยอันนี้เห็นบ่อยเป็นฮาโบเทียแบบ แบบเหมือนคล้ายๆหยดน้ำปลายแหลมนะคะแต่ว่าแก้มยังไม่มี นะคะเพราะฉะนั้นร้านนี้โอเคมากๆสิบต้นน่ะคิดดูเอามาสิบต้นนะคะร้านอื่นๆก็ขายนะขายแบบถอดรากแต่ร้านนี้โอเค นะคะอ่ะ เลิศมากเดี๋ยวไปต่อที่ ร้านต่อไปนะคะเราไปมาแล้วสองร้านสามร้านสิสามร้านร้านนี้เราได้เนินหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็อันนี้ได้มาสิบกระถาง ล้มละลาย ถ้าเงินเยอะกว่านี้จะล้มละลายมากกว่านี้นะคะทุกคน อ่าจริงๆมีนัดจะได้รับเงินอยู่แต่ว่าเงินเข้าไม่ตรง เราก็เลยได้มาแค่นี้ นะคะ ต่อไปค่ะต่อไปร้านนี้ค่ะทุกคน โอ้โห โอ้ยทุกคนร้านนี้นะอ่ะ มาแล้วค่ะร้านที่ สี่อุ้มเรามีห้าร้านใช่ไหมคะเรามีห้าร้านนะ ร้านที่สี่ได้ไปสามต้นค่ะ นี่ เอ่อ ทุกคนในงานมันมีแต่ต้นสวยๆนะคะแต่ว่าที่แก้มเดินเนี่ยแล้วก็แก้มซื้อเพิ่มเติมจะเป็นอันที่แก้มไม่มี อันที่แก้มยังไม่มีแก้มก็จะซื้อเพิ่มเติมเข้ามาที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้น อันที่แก้มยังไม่มีก็จะเป็นแนวพวกฮาโบเทียกับพวก Succulent นะคะก็เลย อ้าวทุกคนร้านเมื่อกี้แก้มได้ต้นน้องอันนี้มาด้วยนะน้องอีรุซามุติดดอก ลืมบอกไปเนาะครบสิบต้นอันนี้ร้านที่ร้านที่สี่จะเป็น Succulent ค่ะเป็นกุหลาบหิน นะคะร้านนี้ก็จะพันแบบนี้เหมือนกันใช้ยางแกะง่ายหน่อยอันเมื่อกี้คือแบบ ได้มาสามกระถางนะคะซึ่งทุกคนเห็นอยู่แล้วเห็นชั้นข้างหลังแก้มไหมมันจะเป็นชั้นวางอ่ากุหลาบหินค่ะแล้วเราก็สะสมหลายๆแบบซึ่งอันนี้จะเป็นแบบที่แก้มยังไม่มีแก้มไปเดินตามหามาแล้วก็หรือว่าเห็นกระถางไหนมันแบบ โอ้น่ารักคลุกคลิกแล้วก็ หยิบมานะคะ อ่ะ ให้ดูเลย จริงๆตั้งใจไปดูพวกด่างพวกอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าราคาเบาเราก็จะแบบหยิบมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ ได้แบบ ชาแดมกระถางแรกค่ะทุกคน ได้น้องด่างจริงๆ อุ๊ยดูดีทำหักใบใบหนึ่ง ได้น้องด่างจริงๆค่ะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวแก้มจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ได้น้องด่างมาหนึ่งกระถางทุกคน แล้วอันนี้กล้วยเนาะ อันนี้กล้วย แล้วก็อันนี้เป็นมิกซ์ มิกซ์สามต้น แต่ราคาเบามาก ห้าสิบบาท แล้วได้น้องด่างด้วย อันนี้แก้มยังไม่ได้ ยังไม่มีน้องด่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้มาหนึ่งกระถาง รู้สึกภูมิใจกับกระถางนี้มากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ แก้มยังไม่มีนะคะ ตัวนี้คือถ้าเขาเป็นพุ่ม เขาจะสวยมากเลย คือชื่อซูยอนนะคะ ซูยอนเนี่ยเห็นไหม เขาโดนแดดเขาจะดูเป็นแบบเหมือนกุหลาบนะคะ แล้วก็ ร้านอื่นๆมันไม่ค่อยมี คือแก้ม ซี เอฟ ไม่ทันนะคะ กระถางนี้ก็ถือว่า แปดสิบบาทก็โอเคนะคะ คือที่ร้านใน Facebook นู่นนี่นั่นเขาขายกันเยอะ แต่ ซี เอฟ ไม่ทัน ซูยอน ซี เอฟ ไม่ทันเลย มาร้านนี้ก็เอามาหนึ่งกระถางนะคะ ถ้าเงินออกทันคือโดนไปสามกระถางแน่ๆ คือแก้มเก็บ คือชอบ อยากจะมาทำเป็นกอใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เลยรอลุ้นถ้าวันนี้เงินแก้มออก เดี๋ยวไปอีก ต่อไปค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นกุหลาบหินนะคะ นี่ไม่รู้จักชื่อแต่เรามองแล้วเขาดูเหมือนคล้ายๆแบบ นี่เขาจะเป็นด่างสวยมากอะ เป็นเขียวอ่อนเนาะ แล้วก็เป็นออก จริงๆใบต้นที่เขามีสีเขาจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบแดงๆตรงขอบ แต่เราเห็นต้นนี้ก่อนเราจ่ายตังค์ไปแล้ว แล้วเราก็ <laughs> ก็ต้องยอมแล้วนะคะ เกรงใจนะคะ มีอยู่ในกระถางประมาณสี่นิ้วเนาะ เล็กๆเท่านี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แต่ว่าถ้าขายกันจริงๆอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะ แก้มรู้สึกว่า อ่า ในเนี้ย รา- ราคาก็โอเคนะคะ ไม่ได้แรงมาก แล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วย และเราก็เห็นด้วยตาของเราอะ เราเลือกเลยว่าเราชอบต้นไหนนะคะ เพราะฉะนั้นร้านนี้จัดไปที่สามต้นนะคะทุกคน กรี๊ดมาก เห็นไหมทุกคนมันจะล้มละลายขนาดนี้เลย นี่ขนาดไม่มีตังค์ นี่ขนาดไม่มีตังค์ได้ไปเท่าไหร่แล้วอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ร้านแล้วอะ อ่ะ มาร้านสุดท้าย อ่ะ ร้านสุดท้ายค่ะทุกคน อ่ะ จริงๆร้านนี้เป็นร้านแรกที่แก้มซื้อ แต่ว่า เออ ไม่ใช่ ไม่ ไม่เชิงว่าซื้อร้านแรกเนาะ แต่ว่าไปดูไว้ เล็งๆไว้เป็นร้านแรกเลย เล็งไว้ร้านแรกแล้วก็มาซื้อเป็น อ่า สุดท้ายเพื่อน เดี๋ยวเราดูว่าร้านนี้จัดไปสี่กระถาง อุ้ยดูสิ ดูสิ สวยไหม นี่นะคะ กระถางร้านนี้เขาจะขายไซส์ใหญ่หน่อยนะคะโอ้ยเป็นกุหลาบหินเหมือนกันนะคะอุ้ยไม่ใช่สี่กระถางห้ากระถาง โอ้ ที่โต๊ะวางได้พอดีเลย เป็นอันที่แก้มยังไม่มีค่ะทุกคนหรือว่าก็อาจจะมีบ้างแล้วนะคะ อือเดี๋ยวแก้มจะให้ดูอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านแรกที่แก้มเดินเข้าไปเลยแล้วก็เคยซื้อตามตามเพจของเขาด้วยนะคะก็ก็เป็นไม้นำเข้าด้วยนะคะแล้วก็บางอันเขาก็พักไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพักไว้ประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยเราต้องมาเลี้ยงต่อนะแต่ว่าความหลากหลายมัน มันเยอะมากแค่โอ้โห บอกตามตรงว่าถ้าเงินเข้านี่คือล้มละลายมากคือหมดเยอะแน่ๆนะคะอันนี้คือเลือกเอาเฉพาะเงินที่เราพอนะคะได้มาห้ากระถางนะคะห้ากระถางมีกระถางไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวแก้มพาดูเลย อุ๊ยลูกค้าดู กรีดมากอ่ะน่ารักไหมเหมาะกับผู้หญิงอ่ะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะโอ้โหทุกคนดูกรีด ลูกค้าน่ารักไหมคะนี่นี่เขาชื่อน้องเจลลี่บีน รู้ไหมโน่น่ารักอะเนี่ยเราต้องเลี้ยงโดนแสงโดนอะไร ต้องแบบ สวยเขาเปลี่ยนสีสวยนะคะทุกคนสวยไหมคะ ของแก้มมีของแก้มมีแค่แบบ เนี่ยหนึ่งสองสามกิ่งขายกันอยู่ที่แปดสิบบาท มีแล้วแต่ว่าสีของตัวเองไม่สวยเท่านี้เราก็เลยจัดมาเลยหนึ่งกระถางค่ะทุกคนนี่เลยจริงๆขายกันอยู่แบบสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้เลยนะแก้มว่านะคะแต่เราได้มาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ คุ้มนะคะอันนี้คุ้ม นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบอะรู้สึกคุ้มเพราะว่าแก้มเห็นขายกันสองร้อยห้าสิบแต่ก็ซื้อไม่ทันเพราะว่า คน ซี เอฟ เยอะ คน ซี เอฟ เยอะ นะคะตัวต่อไปตัวต่อไปเอาตัวนี้ดีกว่า เต้เนมตัวนี้นะคะเป็นน้อง ถ้าแก้ม อืมขอเรียกว่าน้องคริสตัล เพราะว่าอันนี้เห็นเขาเรียกว่าคริสตัลกันนะคะทุกคนนี่ นี่ค่ะมืดไหมนี่นี่นี่เขาจะเป็นเหมือนแบบคริสตัลอะเป็นเหมือนแบบ เนี่ยเป็นเหมือนแบบ มีความอันนี้เหมือนคริสตัลเดี๋ยวแก้มจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ให้ดูต้นนี้นี่กระถางประมาณสามนิ้วสามนิ้วนะ สามนิ้วต้นใหญ่มากแก้มเห็นต้นเล็กๆขายกันอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอันนี้ก็โอ้โหราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะทุกคน แต่ว่าต้นใหญ่ไง เขาต้นใหญ่แล้วเราเห็นกับตาไง คือแบบ เออ ต้นใหญ่ เลิศ ต้นนี้สวย ต้นนี้ยังไม่มีก็เลยอยากได้เก็บสะสม ได้ยินว่าน่าจะเลี้ยงง่ายเนาะ เป็นไง ต้นต่อไป ต้นต่อไป ต้นนี้ชอบเป็นพิเศษ จริงๆ จริงๆ ต้นตัวนี้ตัวเองน่าจะมีแล้ว แล้วก็จำไม่ได้ เมื่อวานมาเดินดูของตัวเอง แล้วก็มีต้นเล็กๆ ไม่รู้ว่าพอโตแล้วเขาจะเป็นต้นนี้ไหม เนาะ <laughs> ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะทุกคน ชว้าว อุ้ยทุกคนดู ทุกคนดูน่ารักมาก น่ารักมากนะคะทุกคน เดี๋ยวดูแสงโอไม่เห็นนะคะ เขาจะเป็นลูกค้า ทุกคนดูสิ เนี่ย ใหญ่เท่านิ้วโป้งเลย แล้วคือเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ น้องอันนี้นะ ก็ราคาแรงอยู่นะทุกคน เวลาขายกันก็ราคาแรงอยู่ แต่ก็ ซี เอฟ ไม่ทันสักทีนะคะ นี่ ไปงานนี้คือจัดเต็มมากๆนะคะ กระถางนี้ กระถางนี้ได้มาที่ราคา สองร้อยห้าสิบ แต่จริงๆถ้าขายตามเพจจริงๆมันต้อง สามร้อย อัพแล้วไงคะทุกคน เนี่ย จริงๆนะ อาจจะเป็นแบบ อ่า พ่อค้าแม่ค้าคนกลางด้วยนะคะ ที่เขาแบบนี่ เขาเอามาขายต่อด้วยนู่นนี่นั่นด้วย แก้มก็ขายอยู่นะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้แบบเอามาขายต่อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเอามาลงเพจให้นะคะ สวยมาก แล้วคือได้ต้นใหญ่มากปกติ ต้นเดียวก็แบบ เนาะ ถ้าจริงๆต้นเดียวขายกันที่แบบ หนึ่งร้อย ก็กระถางก็สี่ร้อยแล้วนะ อันนี้ได้มา สองร้อยห้าสิบ แล้วคือน้องเยอะก็โอเค เดี๋ยวเรามาทำพันธุ์ด้วย อุ้ยทุกคนสวย อุ้ยมองมองมามองมานะคะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็ส่องๆอยู่ในเพจเรื่อยไป ก็ยังไม่มีตังค์ แต่พอมาเจอในวันนี้เราก็จัดมาหนึ่งกระถางค่ะ อู้หู ราคามาเลย ร้อยห้าสิบ สวยนะคะทุกคน เห็นไหม มันจะมีความแบบขาวๆ ฟ้าๆ แล้วก็ปลาย ปลายเป็นสีม่วงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวแก้มจะถ่ายให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ดูไกลๆ นี่ กระถางเล็กแต่ราคาแรง ไม่รู้ว่าเลี้ยงที่ไทยมันจะยังไง เพราะว่าเขาก็นำเข้ามาด้วยเนาะ แต่แก้มว่าน่าจะได้แหละ ก็ดูแลน้องไปนะคะ เทนเทนน้องไปแบบนี้ค่ะ สวยทุกคนดู ถ้าเปรียบเทียบเนาะ เนี่ย กระถางเล็กแต่ราคาแรง แต่ก็ยังไม่มีนะคะ เออ ถ้าทุกคนเก็บสะสมทุกแบบเลยก็น่าจะจน ยังไงก็เก็บสะสมไม่หมด เพราะว่าเขาหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็หลากหลายแบบมาก อันนี้เราก็เก็บมา น้องน่ารักไม่รู้ชื่อ แต่ว่าแก้มชอบ ชอบอะไรที่ขาวๆ ดูดิ น่ารักอะทุกคน ถ้ามันเยอะมันก็ยิ่งจะน่ารักเนาะ อ่ะ กระถางสุดท้ายจ้า ชวาบ กระถางสุดท้าย กระถางนี้แก้มก็ตามหาเหมือนกัน แล้วก็เซฟไม่ทัน บอกเลย เซฟตามเพจตามอะไรไม่ทัน ซึ่งเห็นเขาถามหากันเยอะมาก ก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะคะ เด้ ชวบนี่ค่ะทุกคน กรี๊ดกรี๊ดมากๆอ่ะ อันนี้ได้มาแบบว่า ต้นเขายังไม่สะอาดเท่าไหร่ <laughs> ก็คือตามขอบใบอะไรของเขาก็ยังจะมีการรดน้ำแบบ เหมือนน้ำเขาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำบาดาลอะไรเงี้ยทุกคน แต่ทรงเขาสวยมากเห็นไหมทรงเขากลีบเยอะแล้วก็ เหมือนเหมือนกลีบหิมะอ่ะทุกคนเป็นสีแบบหิมะนะคะอันนี้ชื่อต้นน้องลาวอ้าย คนก็ถามหาเยอะเหมือนกันเนี่ยแก้มเห็นคนถามหาเยอะแล้วก็แก้ม ซี เอฟ ไม่ทันอ่ะเน็ตเน็ตแก้มเวลาแก้มไปดูเน็ตก็ช้าหรือว่าไป ซี เอฟ ตามตามเพจตามอะไรเราก็ไม่ได้ดูตลอดแล้วก็ไม่ทันนี่เราก็ได้ลาวอ้ายมาหนึ่ง จุกจุกหนึ่งกระถางค่ะ นะคะ เป็นไง เยอะมากๆ นี่คือห้าร้านแต่ว่า อยากไปอีกนะคะทุกคนละลานตามากมีเท่าไหร่ก็คงหมดตัวเท่านั้นน่ะเมื่อวานก็หมดตัวไปประมาณเท่านี้นี่คือเงินหมดก่อนนะเนี่ยเราก็เลย ได้มาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้าวันนี้มีเวลาหรือเงินเข้าเราก็จะไปเดินมาฝากลูกเพจมาขายมาขายให้นะคะ ก็ลูกค้าถามหามาเยอะเผื่อได้ราคาเบาๆแล้วเราก็จะมาปล่อยให้ราคาเบาๆจ้าเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างไปดูใกล้ๆ นี่นะคะทุกคนเป็นทั้งหมดที่เราได้มานะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะโอ้โหกระถางใหญ่นะเนี่ยค่ะฮาวูเทียฮาวูเทียด่างแล้วก็อันนี้น้องฮาวูเทียเขียว สุดยอด อ่ะ ได้มาร้านแรกเนาะ นี่ร้านที่สองจะได้เป็นน้องเอ่อแมมลูกกอล์ฟค่ะทุกคน นะคะต่อไป ร้านที่สามค่ะร้านที่สามจะเป็นแก๊งนี้เลยแก๊งน้องฮาโวเทียสวยมากทุกคนดู เนี่ยเป็นอันที่แก้มยังไม่มีเลยนะคะเราก็ซื้อมาเก็บสะสมอันนี้เป็นฮาโวเทียหัวใจ นะคะ มีความปุยปุยสวยมาก อันนี้ก็สวยเขียวแบบ ปลายจะเป็นหยดน้ำสวยๆนะคะฮาโวเทียเหมือนกันต่อมาเลยนะคะอันนี้ก็ฮาโวเทียสีเขียวอ่อนสวยๆอ่ะ กรี๊ดมากได้แบบติดดอกด้วยแล้วก็จะได้เป็นน้องเขียวตัวนี้เนาะนี่น้องเขียวกับน้องเขียวตัวนี้เห็นไหมคะต่างกันนะอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะอันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็เอามาก่อนนะคะ นี่แค่ฮาโวเทียก็หลากหลายสายพันธุ์แล้วทุกคน หลากหลายแบบแล้วนะคะสวย ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็น นี่เลยได้อิลูสมุมาด้วยเนาะของร้านเมื่อกี้ อันนี้จะเป็น Succulent นะคะเรามาดูเลยนี่เลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยน้องด่างสวยมากไม่รู้จะเลี้ยงรอดหรือเปล่า นะคะลองดูอันนี้ซูยอนค่ะเห็นไหมสวยกระถางเล็กแต่ราคาแรงนิดนึง อันนี้เป็นน้องเอ่อเจลลี่บีนนะคะเล่นสีสันสวยมาก โอ้โหสวยอะไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงรอดไหมเดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร แต่ราคาแรงราคาแรงมาก ต้นเดียวนี่คือน่าจะสองร้อยอะ อืม แล้วก็ได้ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมทุกคนดู ความสวยของเขาว่ามันออกด่างๆเนาะ อ่า อย่างที่บอกคลิปนี้แก้มไปแก้มอยากได้น้องด่างนะคะ นี่ตัวนี้เป็นน้องคริสตัลนะคะทุกคน คริสตัลเห็นไหม นี่สวยมากนะคะ น้องคริสตัลเลย อ่ะ เดี๋ยวแก้มให้ดูต้นที่มันคล้ายๆคริสตัล เดี๋ยวแก้มเอาให้ดูนะ อ่ะ อันนี้เป็นลาวอ้ายเนาะ เห็นไหม ความสวยเขาตัวจริงเขาดูสิ ขาวๆแบบเหมือนหิมะอ่ะ สวยๆ เดี๋ยวแก้มลองเลี้ยงไป เดี๋ยวให้ดินออกจากใบเขานะคะ สวยมาก อืม แล้วก็น้องตัวนี้ค่ะ นี่ตัวจริงก็สวยนะคะ จริงๆมีเยอะมากๆเลย ก็เลยแบบว่า เลือกมาสักต้นหนึ่งที่เราชอบ และแล้ววันนี้ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเราก็ได้มาเยอะมากเลยประมาณเท่านี้ ยังอยากได้อีกเลยทุกคน เดี๋ยวแก้มพาไปดู ต้นที่คล้ายกับคริสตัล มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ไง อันนี้น่าจะเป็นน้องกล้วยเนาะ เห็นเขาเรียกว่ากล้วยมันก็คริสตัลเหมือนกันไหม แต่ว่า เนี่ยมันคนละอันกันก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่ามีตัวนี้อยู่ เนี่ยมันคนละอันกันเนาะ แตกต่างกันมากเลย นี่เห็นไหม สวยค่ะ ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะลูกอมฟ้าไหมคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าต้นที่แก้มมีคือ <laughs> ต้นเล็กมาก เห็นไหมกว่าจะโต ทุกคน ไม่โดนแสงเริ่มยืดแล้วตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คลิปนี้จุใจมากๆสำหรับการเลือกซื้อต้นไม้นะคะ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสใครชอบต้องไปเดินดูนะคะ ไม่ว่าจะต้นไม้อะไรก็ช่างเนาะ แก้มรู้สึกว่ามันแบบ มันมันมันสวยมากเราเห็นของจริงนะคะ ถ้ามีเงินก็หยิบยกหยิบมาหยิบน้องมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ เราจะมีความสุขมากๆเลย อันนี้คือแบบยังอยากได้อีกคิดดู เออ เนาะ ไม่พอ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้แก้มขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปหน้าเราไปที่ไหนเดี๋ยวแก้มจะ ถ่ายวิดีโอมาฝากทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วย แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยอะไรนะคะ คุยที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เหงาๆมาคุยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย